เป็นอะไร กินข้าวแล้ว อาบน้ำแล้ว มานอนชักทำไม ฮะ ไม่พอใจอะไร ฮะ ขนมก็กินแล้ว มาชักกระเดวกระเดว วันนี้ลงไปกินข้าวตั้งแต่ 4:30ค่ะ เพราะว่า ฝนจะตกก็เลยรีบให้น้องลงไปกิน แม่โอคาดเดาเป๊ะ พอกินข้าวเสร็จปุ๊บ เอาน้องขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ฝนเทลงมาค่ะ แม่นแม่โอแม่นมาก อยากใส่ใช่ไหมจะได้ใส่ให้ อยากใส่ใช่ไหมคอล่า จะได้ใส่ให้ ฮะ อะไร ฮะ เป็นอะไรเนี่ย ฮะ เป็นอะไร อย่าไปกัดใช่นะ ปอกคอตัวเองอ่ะ เก็บแล้ว คอล่า แน่ แน่ ยัง แน่ คำเดียวฟังหน่อย อะไร มาจังก้าทำไมเนี่ย โอ๊ย รู้มันดิท่านผู้ชม โอ้โหย อีจอย อีกแล้วนะ เหยียบลงมาแม่แล้วนะ น่ะ ว่าไม่ได้เลย ว่าไม่ได้เลย ทำไมงั้นน่ะ เดี๋ยวเลาะฟันทิ้ง เดี๋ยวตบ ตบ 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 ยัง ยัง พาเพลิน พาเพลิน หยุด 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 มึงนี่ ทำไมทำแม่ แม่เจ็บนะ พาเพลิน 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 ไม่เอาแล้ว ยัง ทำไมอย่างนั้นน่ะ ยัง น่ะ ดูมานะท่านผู้ชม ดูมาเนี่ย แล้วมันก็คล่อมขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ย มันทำร้ายแม่ มันทำร้ายแม่ค่ะ ป๊า ป๊าช่วยด้วย ป๊าช่วยแม่ด้วย พาเพลินมันทำร้ายแม่ เห็นไหม เห็นไหม ดูมันนะ เดี๋ยว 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 ยัง พาเพลิน พาเพลิน เล่นไปเลย อย่ามาโดนแม่อีกนะ แม่เจ็บไปแล้วเนี่ย ท้าทาย ท้าทาย โอ๊ยเอามาทำไม เอามาทำไมโอ๊ยนั่นไง